สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการแสดงความคิดเห็นในบทเรียน เรายังอยู่ในบทเรียนบทที่ 14 ชื่อเรื่องว่า ธรรมชาติเจ้าเอย ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าธรรมชาตินะคะ วันนี้ยังอยู่กับคุณครูเกศรินทร์ เปิงคะมางเหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถตอบคำถามในบทเรียนและแสดงความคิดเห็นได้ วันนี้นะคะ เราจะมาช่วยกันตอบคำถามนะคะ จากสิ่งที่คุณครูได้สอนไปแล้วเมื่อวาน นั่นก็คือการอ่านออกเสียงนะคะ วันนี้เราจะมาช่วยกันตอบคำถามนะคะ จากคำถามที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เริ่มเลยนะคะคำถามนะคะเป็นคำถามพัฒนากระบวนการคิดนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านจบบทแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องตอบคำถามได้นะคะ ข้อที่ 1 เรามาเริ่มเลย ข้อที่ 1 ถามว่า นักเรียนนะคะมาเข้าค่ายกับชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่ใดนะคะ สถานที่นะคะ สถานที่คือที่ใดคะ สถานที่ที่เด็กๆมาเข้าค่ายนะคะ คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั่นเองนะคะ สถานที่นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 เรามาดูคำถามพัฒนากระบวนการคิดข้อที่ 2 กันบ้าง ข้อที่ 2 ถามว่า ผู้นำกิจกรรมใครบ้างคะเป็นผู้นำกิจกรรม นั่นก็คือมีพี่เอกนะคะ พี่ดำ พี่อ้วน พี่เอ๋ พี่น้อยนั่นเองนะคะ หรือ พี่ที่เป็นผู้นำเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาตินะคะ เราจะต้องทำตามกฎกติกาของพี่ผู้นำนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ถามว่า กระสุนดินที่นักเรียนยิงนะคะ กระสุนดินที่นักเรียนยิง ทำมาจากอะไรนะคะ นักเรียนคุ้นๆคำว่ากระสุนดินหรือเปล่านะคะ กระสุนดินทำมาจากดินเหนียวค่ะ ดินเหนียวไม่พอนะคะ ยังผสมห่อเมล็ดพันธุ์ไม้ด้วย ตากให้แห้งนะคะ ซึ่งดินเหนียวเนี่ยเมื่อเวลาตากแห้งแล้วจะทำให้มีความแข็งนะคะ แข็ง ทีนี้ข้างในลูกกระสุนเนี่ย ผสมด้วยห่อเมล็ดพันธุ์ไม้นะคะ และนำไปตากให้แห้งนั่นเอง ต่อไปเป็นคำถามข้อที่ 4 แล้วนะคะคำถามข้อที่ 4 ถามว่า เพราะเหตุใดพี่อ้วนจึงให้เด็กๆเตรียมผ้าพันขา เพราะเหตุใดคะ เราอ่านไปแล้วในบทเรียนเมื่อวานนะคะ พี่อ้วนให้เราเตรียมผ้าพันขา เพื่อป้องกันทากดีดตัวขึ้นมาเกาะขาและดูดเลือดนะคะ เตรียมผ้าพันขาเพื่อป้องกันทากดีดตัวขึ้นมาเกาะขาและดูดเลือดนั่นเอง ต่อไปคำถามข้อที่ 5 นะคะคำถามข้อที่ 5 ถามว่า บอกวิธีการป้องกันนะคะเขาให้นักเรียนบอกวิธีการป้องกันทาก จากการเดินป่านะคะ ในเนื้อเรื่องของเรามีวิธีการป้องกันอย่างไรคะ นั่นก็คือ ให้นำผ้านะคะ พันให้ซ้อนเหลื่อมกันนะคะ ทับส่วนที่หุ้มข้อรองเท้าและขากางเกง พันจนถึงหัวเข่าผูกผ้าให้แน่น นะคะ วิธีการป้องกันทากดูดเลือดนะคะ จากการเดินป่าก็คือนำผ้านะคะ พันซ้อนเหลื่อมกัน ทับส่วนที่หุ้มข้อรองเท้านะคะ เวลาเราไปเดินป่ารองเท้าที่เราใส่ต้องเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ ถึงจะเหมาะกับการเดินป่านะคะ ให้นักเรียนลองจินตนาการดูนะนำผ้านะคะ ทับส่วนที่หุ้มข้อรองเท้า พันขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงขากางเกง แล้วก็พันจนไปถึงหัวเข่าเลย จากนั้นก็ผูกให้แน่นนะคะ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่หลีกเลี่ยงจากทากดูดเลือดนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 เขาถามว่า เพราะเหตุใดนะคะ การเดินทางจึงห้ามออกนอกเส้นทาง จึงห้ามนะคะ จึงห้ามออกนอกเส้นทาง เพราะนะคะ เพราะจะเหยียบย่ำ ต้นอ่อนของพืชที่กำลังจะเติบโต และอาจเหยียบสัตว์ตัวเล็ก เช่น มด แมลง หรือหนอนนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ข้อที่ 7 ถามว่า ปลวกมีประโยชน์ ปลวกมีประโยชน์อย่างไรต่อระบบนิเวศนะคะ ถ้าเป็นที่บ้านเรือนเนี่ย ปลวกมีประโยชน์ไหมคะลูก ไม่มีประโยชน์นะคะ ปลวกจะทำลายบ้านนะคะ ทำลายไม้นะคะ แต่เมื่อปลวกมาอยู่ถูกที่นั่นก็คืออยู่ในป่า จะส่งผลอย่างไรต่อระบบนิเวศ นั่นก็คือปลวกช่วยย่อยสลายนะคะ ช่วยย่อยสลายเนื้อต้นไม้ที่หักโค่นให้กลายเป็นดินนะคะ หรือกลายเป็นจอมปลวกนั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อที่ 8 ข้อที่ 8 จงบอกกฎกติกาการเดินป่านะคะ จงบอกกฎกติกาการเดินป่า ก็คือ เชื่อฟังผู้นำนะคะ ไม่พูดคุยหรือส่งเสียงดัง เคลื่อนที่ไม่ให้เกิดเสียงนะคะ หรือให้เกิดเสียงน้อยที่สุด ต่อไปนะคะ ข้อที่ 9 ข้อที่ 9 ถามว่า เด็กๆเห็นต้นไม้ใดบ้าง ระหว่างการเดินป่า เด็กๆเห็นต้นไม้ใดบ้าง ระหว่างการเดินป่านะคะ นั่นก็คือเห็นกล้วยไม้ป่านั่นเองนะคะ กล้วยไม้ป่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ในเนื้อเรื่องมีสีเหลืองนะคะ และสีเหลืองปนขาว มีสีน้ำตาลลายจุดด้วยนะคะ แล้วก็มีสีชมพูนะคะ ต่อไปข้อที่ 10 ข้อที่ 10 ถามว่า จงบอกลักษณะของนกเดินดงหัวสีส้มนะคะ นกเดินดงหัวสีส้ม คำว่าลักษณะนะคะคำว่าลักษณะให้นักเรียนนึกถึงเลยนะคะ ลักษณะของลำตัว ลักษณะของแขนขาปากปีกนะคะ นั่นก็คือมีตัวป้อมนะคะ ปากยาว ขายาว หัวและด้านล่างลำตัวมีสีส้มสด ด้านบนลำตัวมีสีเทาอมฟ้านะคะ ถือว่าเป็นนกที่มีความสวยงามมากนะคะ ต่อไปข้อที่ 11 นะคะ จงบอกลักษณะของนกจาบเคราน้ำเงินนะคะ นกจาบเคราน้ำเงิน มีลักษณะอย่างไรคะ มีขนปกคลุมตัวสีเขียวนะคะ มีขนปุย สีน้ำเงินที่คอและอกนะคะ ท้องมีสีเหลืองอ่อน มีขีดประใหญ่สีเขียวนะคะ ต่อไปข้อที่ 12 นะคะ ข้อที่ 12 ข้อที่ 12 ถามว่า จงบอกลักษณะของนกเงือกกรามช้างนะคะ ลักษณะของนกเงือกกรามช้าง มีลักษณะลำตัวสีดำ ปลายหางสีขาว มีจะงอยปากใหญ่ มีถุงใต้คอนะคะ มีถุงหนังใต้คอด้วย ต่อไปข้อที่ 13 นะคะ จงบอกความสำคัญของนกนะคะ จงบอกความสำคัญของนก นั่นก็คือนกนะคะ มีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลธรรมชาติ นกจะช่วยกำจัดแมลง หนอน และศัตรูพืชอื่นๆ ช่วยแพร่กระจายพืชพันธุ์นั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นงานที่คุณครูมอบหมายวันนี้นะคะ งานที่คุณครูมอบหมายวันนี้คือให้นักเรียนนะคะทำหน้าที่ 145 นะคะ 145 ในแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปและเพิ่มลงในอัลบั้มนะคะ สรุปกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เมื่อเราอ่านออกเสียงในบทเรียนจบไปแล้วในชั่วโมงที่ 1 นะคะ เราก็จะต้องมาตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามโดยที่นำคำถามมาจากในเนื้อเรื่องเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนสามารถตอบได้ นั่นแสดงว่าการอ่านออกเสียงของนักเรียนประสบผลสำเร็จนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ